Fam Bicycle Club ขอนำเสนอวิชา Ultra Dynamic 101 วันนี้เรามาทำความรู้จักกับยาง Ultra Dynamic กันนะครับผมว่ามีรุ่นอะไรบ้าง ไซส์อะไรบ้าง ขนาดอะไรบ้าง และความพิเศษของมันมันคืออะไรนะครับผมวันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่งงและสงสัยอยู่นะครับหรือว่ายังไม่รู้จักเจ้ายางตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกันครับผมไปชมกัน โอเคครับ และเราก่อนที่เราจะเริ่มเจาะลึกไปในตัว Product นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวเจ้าของของแบรนด์นี้กันหน่อยนะครับผมคือเจ้า Ultra Dynamic นะครับผมมีเจ้าของ Co-founder เนี่ย2คนนะครับผมก็คือมี Uncle Ronnie นะกับ Uncle Patrick นะซึ่ง2คนนี้ถ้าใครที่อยู่ในวงการจักรยานหรือได้อยู่ในวงการจักรยานมานานนะครับผมก็จะรู้จักหรือเห็นหน้าผ่านตากันมาบ้างนะผมลุงรอนนี่กับ แพทริกเนี่ยคือทั้งสองคนนี้ก็คือต่างเป็นนักปั่นมืออาชีพมาก่อนนะผมซึ่งทั้งสองคนก็อยู่ในสายอาชีพจักรยานแบบจริงๆจังๆนะจนบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็คือมาลงเอยกับจักรยานสไตล์แบบ Adventure Touring Chromoly นะครับอะไรพวกนี้ซึ่งมันทำให้เขาเกิด passion ใหม่ๆนะผมแล้วก็รวบรวมเอาประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาร่วมออกแบบดีไซน์นะครับผมมีความใส่กิมมิคต่างๆนานานะครับผมให้มันเป็น taste ของตัวเองออกมาเนี่ยก็เลยออกมาเป็นเจ้ายาง Ultra Dynamic นะครับผมซึ่งยางแต่ละตัวเนี้ยมันก็จะมี passion มีเขาเรียกอะไรมี inspiration นะครับผมจาก สิ่งต่างๆนะครับผมที่เขาต้องการจะตอบความต้องการตัวเองนะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะผม story ดีมากๆนะครับมีคำคมนะครับจาก Uncle Ron นะซึ่งผมชอบมากนะผมอดข้าวสักไม่กี่มื้อนะผมนะครับแล้วก็ซื้อยาง Ultra Dynamic ใช้ซะนะมันเจ๋งจริงๆนะครับผมอ่ะเราไปเริ่มหลักๆนะครับผม Ultra Dynamic เขาจะมีดอกยางเนี่ยทั้งหมด3ดอกนะครับผมแล้วก็ รุ่นยางทั้งหมด3รุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน3รุ่นกันก่อนนะครับผม3รุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือมี JFF นะครับผมรหัส JFF เนี่ยย่อมาจาก Just for Fun นะครับผมเป็นยางราคาที่ถูกที่สุดของ Ultra Dynamic นะครับต่อไปนะผมก็คือ Robusto นะครับผม Robusto เป็นยางที่มีความทนทานสูงนะครับผม TPI หนาแน่นนะครับมีกันหนามนะครับตัวนี้จะเป็นเน้นความทนทานราคาอยู่ระดับกลางนะครับผมและตัวที่แพงที่สุดก็คือ Race นะครับผมรหัส Race นะทั้ง3ตัวนี้นะครับผมราคาก็คือไล่มาตามระดับซึ่งราคาเนี่ยผมตั้งไว้ง่ายๆเลยนะผมก็คือรุ่น JFF เนี่ยเส้นละ 2,990 นะครับ Robusto เส้นละ 2,790 นะครับแล้วก็รุ่น Race ราคา 3,990 นะครับเป็น3ราคานะครับผมจำง่ายๆนะครับแล้วก็ ถามว่า Race เนี่ยดียังไงนะครับผมคือเขาจะใช้เป็นตัว Race Compound นะครับผมซึ่งเป็นสูตรยางนะครับสำหรับการแข่งขันเลย ซึ่งมันจะให้ความ grip ที่ดี rolling resistance ต่ำนะครับผมก็เป็นในเรื่องของโหมด performance เข้ามาด้วย และสังเกตง่ายๆนะครับผมในตัว Race เนี่ยมันจะเป็นสีเทานะครับผมอ่ะทั้ง 3 รุ่นก็ประมาณนี้ และ 3 ดอกประกอบไปด้วยอะไรนะ ดอกยางนะครับ ตัวแรกเลยก็เริ่มจากเอาเป็นดอกยางตัวแรกของ Ultra Dynamic เลยแล้วกันนะผมที่เขาได้คิดค้นขึ้นมา เป็นตัวแรกเนี่ยก็คือตัว Rose นี่นะครับก็คือ Ultra Dynamic Rose นะซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นดอกยางรุ่นแรกที่ทาง Ultra Dynamic ได้คิดค้นขึ้นมานะครับผมอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นยางค่อนข้าง all terrain นะครับผมคือไปได้ทุกสภาพถนนนะครับเป็นยางดอกนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นดอกยางที่ค่อนข้างสวยงามส่วนขนาดนะครับ และสีและรุ่นที่ผมมีเนี่ยที่เอาเข้ามารอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ เพราะว่ามีค่อนข้างเยอะนะโอเค อ่ะหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือ สีเทา สีดำ tan wall นะครับดำแก้มแก้ว แล้วก็ดำล้วนนะครับผมอ่ะตัวนี้ดอกยางตัวต่อไปกันก็คือตัวนี้นะเป็นดอกยางที่ค่อนข้างฮิตแล้วก็ขายดีมากๆนะผมในตลาดโลกตอนนี้นะก็คือเจ้าตัว Mars นะครับผมซึ่งมาเนี่ยมันแปลว่าดาวอังคารถูกต้องไหมแล้วถามว่าตัวนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับดาวอังคารนะผมมันก็คือการเปรียบเปรยนะของ Uncle Ron นะซึ่งเขาเหมือนบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราปั่นกันอยู่ดีแล้วเราอยากจะไปลุยในพื้นผิวที่แม่งเหมือนดาวอังคารนะก็คือพื้นผิวแบบขรุขระแบบลุยๆนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยเขาออกแบบมาเนี่ยคือดอกยางที่รองรับการลุยแบบหนักๆหน่วงเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือดอกยางแบบเน้นๆนะแต่มันดูดีอ่ะดูแบบเป็น stylish มากนะครับผมตัวเนี้ยซึ่ง รุ่นมาเนี่ยก็คือจะมี อยู่ในยางพวก 27.5 26 นะหลักๆประมาณนี้พวกยางอ้วนๆนะครับผมสำหรับการลุยแบบเป็นหลักนะสีเนี่ยก็คือจะมีประมาณ4สีนะครับสีเทานะครับรุ่น Race แล้วสีดำแก้มแก้วนะ J สีดำJFF Just for Fun แล้วก็สีแดงอันนี้เป็นสีแดงนะครับผมเป็นสีเหมือนอิฐบล็อกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรุ่น Race เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรุ่นมานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ ชื่อรุ่นคาว่านะครับผม ซึ่งเหมือนคาว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นยางทางเรียบของทาง Ultra Dynamic นะซึ่ง ตัวนี้มันก็สำหรับ 700C หรือว่าสำหรับ 26 นะครับก็มี 27.5 ก็มี 650D หรือ 27.5 ก็มีเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาสายทางเรียบ Ultra Dynamic เขาก็รองรับออกมานะครับผม แล้วก็ข้อดีของเจ้าตัว คาว่านะสามารถใช้ควบคู่กับตัว Rose ได้ด้วยนะ คือเขามีแนะนำมาด้วยนะก็คือเป็นสูตรยางนะการใช้ยางแบบพวก ลุยๆนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็คือเอาไว้เป็นดอกหน้านะครับเป็นยางหน้าแล้วก็อันนี้เอาไว้เป็นดอกหลังนะครับซึ่งในรถ gravel หลายๆคันเนี่ยตอนนี้ก็คือมีการใส่ยางแบบสลับหน้าหลังแบบนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นสูตรยางที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ใช้ดีด้วยนะสามารถเอาไปลองใช้กันได้นะครับผม รุ่นคาว่าเนี่ยก็คือมีขนาดเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีนึงนะครับจำไม่ได้มีขนาดเยอะแล้วก็นะครับสีนะมีทั้งหมด3สีเหมือนเดิมนะก็คือดำ เทาแก้มแก้วแล้วก็ดำแก้มแก้วนะครับผมหลักๆประมาณนี้นะถามว่าเรื่องราคานะผมก็อาจจะสูงนิดนึงนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าถ้าถูกใจอ่ะมันไม่มีคำว่าแพงหรอกนะสำหรับสิ่งพวกนี้เพราะว่ามันคือมันผ่านกระบวนการความคิดต่างๆนานานะผมเรื่องราวนะมันไม่ใช่แค่ว่าเขา ไปผลิตแล้วเอามาขายมันไม่ใช่นะครับกว่าที่มันจะออกมาเป็น Product ได้ในแต่ละตัวมันมีเรื่องราวนะที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ประสบการณ์ต่างๆที่เขาต่างสะสมมานะเป็นระยะเวลาประมาณ50 ปีนะครับในวงการจักรยานของ Uncle Ron และ Patrick เนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าผม appreciate ในสิ่งนี้นะแล้วซึ่งมันเป็นยางที่ดีครับแล้วmade in Japan นะผมตัวเนี้ยซึ่งการันตีเรื่องคุณภาพได้เลยนะครับผมคือดีมากๆก็สำหรับใครนะที่ต้องการสั่งซื้อหรือเข้ามาดูสินค้าจริงๆของ Ultra Dynamic เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้แล้วนะครับผมที่ Fam Bicycle Club นะครับผมร้านเราอยู่ในมหิดลนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ Peace.